อ๋อรุ่งรุ่ง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ มีฝนทั้งลมนะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะ จะมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ ทั้งฝนทั้งลมมาอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกันเลยนะคะแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ วันนี้ทั้งลมทั้งฝนมาอีกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ วันนี้ลมแรงมากเลยนะคะ ลมแล้วก็มืด ฝนเริ่มมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญสามท่านที่กำลังรับชมค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะ แม่แม่ค่ะ เดี๋ยวกันลูกเดี๋ยวกัน น้องรุ่งไหมลูก สวัสดีค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ แม่ฟ้าใสนะคะไม่ยอมอาบน้ำค่ะ ไปเอาในเปียให้กินก่อน เอาในเปียให้สร้างกินก่อน สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ สวัสดีห้าท่านที่กำลังรับชมค่ะ ช่วงนี้ฝนจะมาแล้วนะคะแม่แม่เข้ามาเมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ ลมแรงมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะ ผลไม้ของเรานะคะก็มีกล้วยนะคะ กล้วยเป็นเครือด้วยนะคะ เครือละห้าร้อยคะแนนค่ะ แล้วก็มีผลไม้ตะกร้านะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ เมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ลมแรงมากเลยนะคะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ตาละห้าสิบคะแนนค่ะ เป้นั่นได้น้ำเย็น น้ำเย็นไหมน้ำเย็น น้ำเย็นกินบ่น่ะน้ำเย็น แม่ไปไหนหมดเนาะ น้องรุ่งมารอแม่แม่ค่ะภาพชัดหรือเปล่าคะ เสียงชัดไหมคะสวัสดีแม่ยุ้ยนะคะ สวัสดีพ่อสมบูรณ์ค่ะ ฝนมาแล้วปี สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ สวัสดีช่วงเย็นค่ะ สวัสดีค่ะ หาน้องรุ่งพี่พอใจ นะคะตัวดำเลยนะคะส่วนแม่ฟ้าใสนะคะ นางก็ไม่ยอมอาบน้ำนะคะวันนี้ฝนตกนะคะไม่ยอมอาบน้ำเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีห้าท่านที่กำลังรับชมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ แม่เข้ามาพูดคุยทักทายแม่แหม่มได้นะคะ ทางนู้นตกแล้วนะคะ ทางนู้น ทางนี้ก็น่าจะตกแล้วนะคะ จะถึงน้องรุ่งไหมเนาะวันนี้นะคะฝนจะถึงน้องรุ่งหรือเปล่านะคะแต่ลมมาก่อนแล้วนะคะ ก็ภาวนานะคะอย่าให้ฝนมานะคะฝนเอ้ยอย่ามาเลยนะคะ ลมแรงมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะ เสียงแม่แหม่มชัดไหมคะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ได้นะคะแม่แม่ค่ะ เข้ามาพูดคุยทักทายคอมเมนต์ได้ค่ะเสียงแม่แหม่มชัดหรือเปล่าภาพชัดไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่สมศรีค่ะ สวัสดีช่วงเย็นนะคะแม่สมศรี ลมมาแล้วนะคะแม่สมศรีลมมาแล้ว ลมมาก่อนเลยนะคะฝนก็คงจะตามมานะคะดูค่ะ ทางนู้นก็ตกแล้วนะคะ อ๋อลมแรงมากเลยนะคะ สวัสดีแม่สมศรีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ทางนู้นตกไหมคะแม่สมศรีฝนตกหรือเปล่าคะลมแรงไหมคะ สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝนมาเริ่มมาแล้วนะคะลงเม็ดมาแล้วนะคะ แม่แม่ไปไหนหมดเนาะน้องรุ่งมารอแล้วนะคะแม่แม่ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะเมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะแล้วก็มีกล้วยเป็นเครือนะคะเครือละห้าร้อยคะแนนค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ แม่แม่เข้ามาเมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะแม่แม่ค่ะ ตอนนี้ฝนก็จะตกแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ อืม โอ้ยลมแรงมากเลยนะคะแม่แม่ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะก็ขอฝากน้องรุ่งน้องพอใจแล้วก็แม่ฟ้าใสแม่แสนรักแม่แก้วตาอยู่ในอ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านด้วยนะคะฝากช่องเล็กๆของน้องรุ่งด้วยนะคะ ครอบครัวของน้องรุ่งค่ะเป็นครอบครัวช้างตกงานค่ะไม่มีเงินเดือนค่ะพึ่งพาอาศัยบารมีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านเลยนะคะที่ช่วยอุดหนุนอาหาร ของน้องรุ่งฟ้าให้มีบ้านอยู่ในวันนี้นะคะเพื่อหลบแดดหลบฝนนะคะขอบพระคุณพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกฝนมาแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ ฝนมาแล้ว แม่ขออนุญาตนะคะผมต้องหลบฝนนะคะลมแรงมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะ อ๋อพี่พอใจลูก ฝนมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทางลำพูนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝนตกมาแล้วนะคะ ฝนตกและลมก็แรงมากด้วยนะคะ เดี๋ยวก่อน พี่พอใจไม่เอาลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีสี่ท่านที่กำลังรับชมค่ะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของน้องรุ่งด้วยนะคะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ มีกล้วยเป็นเครือด้วยนะคะ เครือละห้าร้อยคะแนนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีช้างกินรีนะคะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝนตกหรือเปล่าคะ ที่นู่นฝนตกกันไหมคะ ฝนตกเหมือนบ้านน้องรุ่งไหมคะ บ้านน้องรุ่งมาแล้วนะคะ ฝนมาแล้ว อืม ฟ้าก็ร้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเก้าท่านที่กำลังรับชมค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ มีกล้วยนะคะ กล้วยเป็นเครือก็มีนะคะ เครือละห้าร้อยคะแนนค่ะ มีกล้วยเป็นตะกร้าด้วยนะคะ มีเมลอนค่ะ เมลอนตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ แม่แม่ค่ะ เข้ามาเมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ น้องรุ่งน้องพอใจค่ะ กราบเรียนเชิญพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ เมตตาอุดหนุนอาหารน้องรุ่งได้นะคะ ตะกร้าละห้าสิบคะแนนค่ะ พี่พอใจสวัสดีค่ะหน่อยแล้วลูกสวัสดีค่ะหน่อย พี่พอใจทางนี้ค่ะสวัสดีแม่แม่หน่อยเร็ว พี่พอใจสวัสดีค่ะหน่อยลูกสวัสดีสวยๆหน่อยค่ะ สวัสดีแม่แม่สวยๆหน่อยเร็วลูกเร็ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวยๆหน่อยหนูสวัสดีค่ะสวยๆไงลูก สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวยๆก่อนค่ะสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆลูกไม่สวยไม่ให้นะ สวยๆก่อนค่ะสวัสดีสวยๆลูก ไม่สวยเลยค่ะไม่สวยลูก หนูต้องสวัสดีสวยๆก่อนนะคะ พี่พอใจค่ะ สวัสดีงามๆสิลูก หนูสวัสดีก่อนอ่าอ่าสวัสดีก่อนแม่จะป้อนอ่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีสวยๆค่ะสวัสดีค่ะ หนูกราบเลยนะเนี่ยหนูสวัสดีค่ะก่อนให้สวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพารองนะคะ อุ้ย สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านค่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว โอ้ไม่รอดนะคะบ้านน้องรุ่งไม่รอดเลยนะคะฝนมาแล้วนะคะแม่แม่ค่ะ หาที่หลบฝนตรงไหนดีนะ ควานเป้นะคะ ตัดจ้าตา พอรู้ตัดไว้ให้นะคะควานเป้ตกยาตากฝนอยู่เลยนะคะ ควานเป้ตากฝนอยู่เลยให้เข้ามาหลบก็ไม่ยอมนะคะ ขอทำงานก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ที่ใจดีทุกท่านค่ะ อืมแม่แม่แม่ แม่แหม่มขออนุญาตปิดไลฟ์สดนะคะ ฟ้าน่ากลัวมากเลยค่ะขออนุญาตปิดไลฟ์สดค่ะแม่แม่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ ฟ้าน่ากลัวมากเลยค่ะขออนุญาตปิดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ